มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กัมพูชาประกาศนักมวยเขมรคนไหนชนะบัวขาวได้ เอาไปเลยบ้านหรู รถ เงินเดือนอีก สิบ ปี จากกระแสดราม่าที่ทางประเทศกัมพูชาหรือว่าแคนโบเดียเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อ การแข่งขันกีฬามวยไทย เป็นกุนขแมร์โดยอ้างว่าเป็นกีฬาที่เป็นต้นแบบของมวยไทย ใช้สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้ยังมีการอ้างถึงนักมวยชื่อดังของไทยอย่างบัวขาว โดยอ้างว่ามีเชื้อสายเขมรอีกด้วยค่ะ ด้านบัวขาวบัญชาเมฆก็ได้มีการออกมาประกาศว่า เรื่องวิชาประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์บัวขาว คือคนไทยเชื้อสายกุยไม่ใช่เขมร ตามที่เข้าใจ ชาวส่วยบางทีก็เรียกว่ากุย โกย กวย ชาวกุยนิยมเลี้ยงช้าง ซึ่งสืบทอดจากบรรพบุรุษ ส่วนประเด็นที่กัมพูชาเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์นั้นเป็นสิทธิ์ของเขา เรื่องของเขาในอาเซียน แต่เรามองไปที่ระดับโอลิมปิกมากกว่า เขาจะเอาไปตั้งอะไรก็ได้ แต่ของแท้ original ก็คือไทยแลนด์อยู่แล้ว ล่าสุดนะคะทางด้าน รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาได้แชร์คลิปบทสัมภาษณ์ของบัวขาว พร้อมระบุข้อความว่าไม่เป็นไร กัมพูชาไม่เอานายบัวขาว ในนามผมรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา คนเขมรก็แข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังได้ประกาศมอบบ้านพักมูลค่า สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือว่า แปดจุดแปด ล้านบาท รถยนต์ แล้วก็ค่าจ้างรายเดือน สิบ ปี ให้กับนักมวยกัมพูชาที่สามารถเอาชนะบัวขาวได้ค่ะ กัมพูชาประกาศนักมวยเขมรคนไหนชนะบัวขาวได้ เอาไปเลยบ้านหรู รถ เงินเดือนอีก สิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ